สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ PK Diary EP สอง นะคะ เราจะพาทุกคนมาที่แลบฉีดที่มอเกษตรบางเขนนะคะ คือเราจะมาฉีดพลาสติกกันนะคะ เราจะมาทำเป็น
เหมือนกูอ่ะ
กล่องดินสอ
เหมือนกูคมคอมากเลย
ใสๆนะคะแบบนี้นะคะทุกคนนะ
นึกว่าแรงนะเนี่ย
ซึ่งเทคนิคนี้ง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าเราใช้อะไรนะ semi
อะไรนะ
semi เราใช้ semi ใช่ไหมคะ
ไม่รู้
วิธีฉีดใช่ ก็คือแค่ปิดประตูมันก็ฉีดให้แล้วอะค่ะ
แค่ปิดเปิดประตูก็ฉีดให้แล้วค่ะ
สี่มาถาม
ปิดฝาเติมนมก็อิ่มอร่อยได้แล้ว
นี่นะคะ พี่ลูกพีชกำลังทำของพี่ลูกพีชอยู่นะคะ
พี่ลูกพีชหลบหน่อยค่ะ เราจะรอดูพลาสติกตกนะคะ
โอวิว มันจะสวยกว่า
เอาไม่ร่วง
เครื่องเครื่องเครื่องรุ่นนี้ใช้บัตรบัตร smart card เนี่ย
ไม่หล่น
ไม่ออกอีกแล้วเหรอ
มีตัวตัวติ ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกก็ safety ก็คือปลดล็อกก่อนปลดล็อกเสร็จแล้วก็กระทุ้งนี่คือกระทุ้ง
มา
พี่ไป
อ่ะเก็บเลยครับ
แล้ว
เอา
หมดยัง
นี่ค่ะ
ยังครับ
ยังนะ
ค่ะนี่นะคะ จะเป็นกล่องที่สำเร็จแล้วจะเป็นกล่องดินสอแบบนี้ใช่ค่ะ
ราคาราคา เก็บเก็บเก็บไว้เก็บไว้
คือเราจะเอาตรงนี้นะคะ ออกก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน
ว้าว
อุ้ยอันนี้เสร็จแล้ว
เก๋ไก๋มากค่ะ อันนี้คือจะเป็นแขกรับเชิญไหมคะ
อีกหน่อยไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมเครื่องนี้มันจะต่อมันจะต่อในส่วน
แขกรับเชิญนะคะอี พีสองของเรานะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของงานมันจะรู้หมดเลยว่า
ชื่ออะไรคะ
ตอนนี้
ชื่อเซฟจี
กระบวนการผลิตประสิทธิภาพของโรงงานอยู่เท่า
พี เอส
อุ้ยได้เข้ากลุ่มแล้วเหรอวันนี้ต้องถึงหัวหน้าค่ะ
ไหร่มันจะรายงานหมดเลย
ไม่เอาไม่เอา
เออ อ่ะปิดปิด
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทุกคนนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ